เรามาดูประเด็นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือทุเรียน ทุเรียนเราทราบนะครับว่าเรียนกันทุกวันเรียนกันไม่รู้จบ วันนี้มีประเด็นหลักๆหลายประเด็นครับที่เราจะต้องสรุปมาแล้วก็นำมานำเสนอเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกร คำถามแรกประเด็นแรกครับทุเรียนออกดอกมาอีกวันนี้ เอาไว้ดีหรือไม่เอาไว้ คือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำเรียนว่า ถ้า ต้นที่ออกมาเล็กๆน้อยๆคือจำนวนผลผลิตไม่มาก ก็คงไม่ได้เป็นประเด็นสาระสำคัญ ท่านอาจจะไว้หรือไม่ไว้อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ถ้า ที่ผ่านมา มีจำนวนต้นค่อนข้างจะมากแล้วก็รายได้ของท่านหดหาย ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องไว้ผลผลิตเหล่านี้ ผมเรียนนะครับว่า ถ้ามันกระทบกระเทือนต่อรายได้เราจำเป็นที่จะต้องเอาไว้อันนี้คือคำตอบ ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับ ในกรณีของการที่เราจะเอาผลผลิตเหล่านี้เนี่ย ท่านก็จะมองประเด็นกังวลที่ว่าแล้วมันจะกระทบกระเทือนต่อปีการผลิตหน้า หรือไม่ตอบได้เลยนะครับว่าถ้าท่านบริหารจัดการไม่ดีพอ มันมีผลกระทบกระเทือนต่อฤดูกาลปีการผลิตหน้าอย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านลองฟังจุดตรงนี้นะครับว่า ในขณะนี้เนี่ยเรามีข้อมูลอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ ถ้าเราต้องการที่จะแบกผลผลิตเนื่องจากว่าปีนี้ผลผลิตเพื่อนชาวสวนมีน้อยเรามีมาก ผมก็อยากจะให้ท่านได้มีมุมมองคือเพิ่มผลผลิตต่อต้นให้มากขึ้นดังที่ได้อธิบายมาแล้ว ก็คือการเพิ่มผลผลิตจาก50เป็น60เป็น70ผลจาก70เป็น100ผล แต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีพื้นฐานใบที่ดีและเราต้องมีระบบของการบริหารจัดการที่ดีคือเพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยทางระบบน้ำเพิ่มการให้อาหารทางใบ อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำเนี่ยจะไปเสริมได้ในสัปดาห์ละครั้ง ก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 25% เพราะฉะนั้นนั่นคือมุมที่เราอธิบายมาแล้วแต่วันนี้ครับมีอีกจุดหนึ่งหรืออีกมุมมองหนึ่ง คือถ้าท่านเป็นผู้ที่เสียหายมาจากกระแสลม หรือท่านที่เพิ่งมีผลผลิตออกมาในชุดนี้ แล้วถ้าหากว่าเราจะ ไว้ผลผลิตเหล่านี้มันอาจจะกระทบกระเทือนต่อฤดูการผลิตหน้า ถ้าเราจะเอาไว้แล้ว เราต้องการที่จะให้ผลผลิตในฤดูกาลหน้าเนี่ยสามารถที่จะออกดอกได้ตามเวลาที่กำหนด เหมือนกับในที่ที่ผ่านมาตอบได้เลยครับว่าทำได้อย่างแน่นอน นั่นหมายถึงว่าอะไรก็หมายความว่าในระหว่างที่เรา ดูแลผลผลิตขอให้เราดูแลในลักษณะใบ คือให้ความสมบูรณ์กับใบไปตลอดผลก็ดูแลไปครับส่วนใบก็ดูแลไปให้ความสมบูรณ์ เพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของปีนี้นี่นะครับมีตัวอย่างหลายแปลงที่ได้ออกดอกได้ตามเวลาที่กำหนด ทั้งที่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะลูกค้าของทีมเกษตรนั้น ผมก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นมุมมองต่อให้ท่านได้เข้าใจว่า ในระหว่างนี้นะครับเมื่อมีผลผลิต แล้วท่านก็เลี้ยงผลผลิตไว้แต่ท่าน ต้องการที่จะให้ฤดูการผลิตหน้าเขาออกดอก เท่ากับว่าเราก็จะต้องดูแลใบชุดนี้เหมือนกับดูแล ทุเรียนทั่วไป ที่จะต้องการทำสาร ในอนาคตและเมื่อเขาออกใบอ่อนมาได้2รุ่นใบคือใบตอนติดผลเนี่ยใบที่1แล้วก็ไปแตกใบอ่อนหลังเก็บเกี่ยวอีก2ใบเขาอยู่ในสภาวะใบแก่เขาก็ออกดอกได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่2ด้านครับด้านที่1คือการบันทึกความจำของต้นทุเรียนเนี่ยท่านจะสังเกตนะครับว่าทุเรียนต้นใดที่เคยออกก่อนก็ออกก่อนอย่างนั้นแหละ อันนั้นคือเป็นการบันทึกความจำถ้าเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ก็มันจะมีคอมพิวเตอร์อยู่ในตัวมันเองแต่ว่าถ้าจะถามเรื่องวิชาการก็คือฮอร์โมนที่มันเป็นฮอร์โมนที่สั่งให้ออกดอกเนี่ยมันอยู่ในต้นนั้นอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นถึงเวลาเขาจะออกดอกถ้าพบกับข้อที่2คือ ใบแก่ที่2ชุดนั้นมีความสมบูรณ์หรือใบเดียวก็ยังได้ครับ ถ้า มันก็มีคำว่าถ้าอีกว่าถ้าในระยะผลในพฤษภามิถุนาเนี่ยเราสามารถที่จะบำรุงใบได้ดี ดังนั้นสรุปคือถึงแม้ว่าจะมีผลผลิต แต่ถ้าเราดูแลดีแล้วมีประวัติการออกดอกดีในฤดูกาลหน้าเขาก็จะออกดอกได้เป็นปกติครับเพราะฉะนั้นท่านที่เสียหายจากกระแสลมท่านที่ไว้ผลผลิตหรือว่าท่านที่กำลังเพิ่งจะเห็นผลผลิต แล้วก็ไม่สบายใจก็จะเห็นว่าเรามีจุดมุมมองได้แล้วนะครับเห็นภาพข้างหน้า ประเด็นต่อมาครับวันนี้ทำไมทุเรียนของเราจึง ฟูผอมลูกผอมลูกยาวรูไม่เบ่ง คำตอบวันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าสาเหตุนั้นมันก็มาจากระบบการเจริญเติบโตที่ชะงักอันเนื่องมาจากสภาวะ3อย่างคือความแห้งแล้ง ประเด็นในเรื่องของความหนาวเย็นความเสียหายจากการชะงักการเจริญเติบโตจากสภาวะอากาศ เราก็ต้องมาเร่งปัจจัยเหล่านี้ เราจะไปกำหนดเหมือนกับทุเรียนปกติไม่ได้เพราะทุเรียนปกติเนี่ยเขาจะพูเบ่งแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ภายในระยะเวลา108วัน113วันแต่ถ้าไปเป็นทุเรียนที่เจอชะงักการเจริญเติบโตเช่นนี้มันจะต้องเป็นถึง120วันหรือ125วัน เราก็มาเร่งการเจริญเติบโตตรงนี้ต่อไปแล้วจากนี้ไปเขาก็จะโตได้อย่างดีซึ่งผมก็ให้คำแนะนำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่หลายท่านก็อาจจะไม่ได้ฟัง นี่แหละครับคือประโยชน์ของการฟังเพื่อให้มีความรู้ให้มีมุมมองในความคิดการเพิ่มน้ำการเพิ่มปุ๋ยท่านถามว่าปุ๋ยเม็ดก็ยังไม่พอนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากว่าเขาจะแตกตัวกว่าเขาจะละลายเราก็ให้คำแนะนำไปอีกว่าทำไมเราไม่เอาปุ๋ยเหล่านั้นอย่างเช่นซูเปอร์โนวานะครับเม็ดสีเหลืองเอามาละลายน้ำแล้วราดไปกับอาหารเสริม TK ซอย 5 TK พัด หรือว่าท่านอาจจะใช้วิธีส่วนเอาปุ๋ยเหล่านี้หว่าน กับพร้อมกับการให้น้ำเพื่อให้น้ำนั้นแตกตัวละลายเร็วแต่ว่าเราจะไม่ให้มากนะครับเราจะให้บ่อยๆน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ส่วนที่ทางใบเราก็จะเสริมเติมแต่งไปที่สูตรของผลซุปเปอร์ ในส่วนของผลก็จะมียูเรียนะครับมีโมฟรุตมีซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต อันนั้นก็จะเป็นอะโทนิกแล้วพลังงานก็จะเป็นส่วนของอะมิโนต่างๆอามานี่นะครับดูโอไมโครแคลหรือจะเป็นในส่วนของตัว ที่จะเอามาใช้เสริมการขยายผลอย่างเช่นจัมโบ้ของดูโอฟาร์ม เป็นส่วนของการกระตุ้นการพัฒนาของผลเราก็เอามาใช้เสริมที่ผล ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเจริญเติบโตตรงนี้ได้ และก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าเราจะสร้างขนาดเราก็ต้องสร้างสีเนื้อดูโอไมโครแคลเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันซิลิก้าในรูปเม็ดของดูโอฟาร์ม ถ้าจะพูดถึงอาหารเสริมทางดินที่จะไปเสริมก็คือ TK พัดกับ TK ซอย 6 นั่นเป็นตัวที่จะไปเพิ่มสีด้วยแล้วก็ควรจะให้ควบคู่กันไปในเวลาเดียวกันแต่จริงๆแล้วนะครับหลักการคือต้องให้อาหารเสริมก่อนแล้วให้ปุ๋ยทีหลังแต่นี้ประเด็นก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติในช่วงนี้เราก็เร่งเต็มที่ครับพร้อมกับการให้น้ำแต่อย่าให้น้ำมากนะครับเพราะถ้าน้ำมากเนี่ยมันจะซึมลึกเกินไป นอกจากนี้นะครับเรายังมีปุ๋ยทางระบบน้ำชาลีเฟสเฟอร์ติคือปุ๋ยทางระบบน้ำเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นท่านก็จะใช้ได้อย่างสบายใจแล้วก็ปลอดภัยนะครับกับชาลีเฟสเฟอร์ติคือปุ๋ยทางระบบน้ำหรือท่านไม่มีระบบน้ำก็ใช้ปุ๋ยซูเปอร์โนวาเม็ดสีเหลืองเนี่ยนะครับหว่านพร้อมกับการให้น้ำไปเลยก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้15 5 25 นะครับ15 5 25หว่านไปให้น้ำไปแล้วก็ให้2งวดครั้งหนึ่งหรือประมาณ7วันครั้ง2งวดเราก็ให้น้ำ3วันครั้งเราก็หว่าน2งวดหว่านไป100กรัมต่อต้นนะครับต้นใหญ่มากๆก็200กรัมต้นเล็กลงมาก็เหลือ50กรัม เราก็หว่านไปให้น้ำไปหว่านไปให้น้ำไปท่านจะเห็นเลยครับว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วหรือเราอาจจะหว่านไปพร้อมกับดูโอไมโครแคล แล้วท่านสังเกตการเปลี่ยนแปลงครับมันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีคำยืนยันของพี่น้องเกษตรกรเหล่านี้มาตลอดนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยใช้อย่างนี้แล้วก็ได้ผลจริงๆทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ นั่นก็คือคำตอบครับว่าท่านต้องเข้าใจนะครับว่าพืชนั้นเขาเจริญเติบโตด้วยระบบรากเขากินอาหารทุกเช้าเมื่อปากใบเปิดเขาก็จะดูดน้ำเข้าไป ถามว่าปากใบมันเปิดเมื่อไหร่เมื่อพระอาทิตย์เปิดว่างั้นนะครับเมื่อเริ่มมีแสงปากใบเปิดมันก็จะดูดน้ำด้านล่างเพราะปากใบกับปลายรากเขามีความสัมพันธ์กัน เขาก็จะดำเนินการดูดขึ้นไปเพราะนั้นในการที่เขาแตกตัวดูดขึ้นไปนั้นในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนย้ายไปตามส่วนต่างๆของพืช ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นได้อย่างชัดเจน และก็ได้หลักการตรงนี้แหละครับจึงอยากให้ท่านลองนำไปสู่การปฏิบัติ ประเด็นต่อมาครับคงเป็นกระแสช่วงนี้นะครับคือเรื่องของการเร่งการสุกแก่ผมเรียนอย่างนี้ว่าในระบบของการเจริญเติบโตของทุเรียนเนี่ยเขาจะต้องสร้างขนาดสร้างเนื้อแล้วก็มาสร้างแป้งเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดสำหรับการที่จะทำให้เราสามารถควบคุมการเก็บเกี่ยวได้ก็คือการสร้างแป้งกับการสร้างสีเนื้อ การสร้างแป้งก็คือมาจากกรณีของการให้ธาตุโพแทสเซียมสูง การสร้างสีเนื้อก็มาจากการให้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสูง โดยเฉพาะแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอน แล้วก็กำมะถัน ถ้าหากว่าเราเจาะ เนื้อดูแล้วเนื้อแข็งกรอบเริ่มมีความหวานเนื้อเริ่มมีสีเหลืองเราจึงจะเข้าสู่กระบวนการเร่งการสุกแก่ได้นะครับก็จะมีปุ๋ยชาลี 13046 โพแทสเซียมไนเตรตโพแทสเซียมไนเตรตเป็นชื่อเรียกกันนะครับชื่อสูตรเขาคือ 13046 ที่อัตราครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรมีในส่วนของตัวต่อมาก็คืออามานี่นะครับหรือจะเป็นอะมิโนซาน ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะมาเสริมได้อย่างเช่นตัว TK Booster เป็นสารสกัดสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนก็ย่อมเอามาใช้ได้อีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของท่านที่จะเติมเสริมเข้าไปก็เป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังอีก3ขวด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่ได้โฆษณาตรงนี้แล้วก็นำไปฉีดเจาะที่ผลโดยตรง 2-3 ครั้ง 5 วันครั้ง 5 วันครั้ง หลังการให้น้ำต้องให้น้ำก่อนทุกครั้งแล้วนำไปฉีดตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้การพัฒนาการสุกแก่เป็นไปตามธรรมชาติอันนี้ไม่ใช่ตัวเร่งจนกระทั่งทำให้เขาไปบีบเหมือนเป็นเอทิลีนนะครับไม่ใช่นะครับ การใช้เอทิลีนนั้นเป็นตัวบังคับผิวภายนอกแต่ไม่ได้สร้างเนื้อภายในแต่อันนี้เป็นการเสริมความสมบูรณ์แล้วก็ทำให้การพัฒนาคุณภาพภายในนั้นเขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่อง ก็เราก็พ่นเฉพาะรุ่นพี่ครับเอ้ามันก็ต้องโดนรุ่นน้องไม่เป็นไรครับท่านสามารถที่จะโดนได้ เพียงแต่ขออย่างเดียวว่าท่านอย่าไปถอยน้ำเหมือนกับทุเรียนธรรมชาติ ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนที่ต้นฤดูเป็นการเร่งการสุกแก่เร่งคุณภาพท่านต้องให้น้ำอย่างต่อเนื่องไม่มีการถอยน้ำการถอยน้ำก็คือทำให้ ทุเรียนสูญเสียน้ำหนักพอสูญเสียน้ำหนักมันก็จะเกิดการยุบตัวของเนื้อเพราะแป้งเขายังไม่ดีพอ พอยุบตัวของเนื้อมันก็จะเกิดรอยแยกระหว่างเนื้อกับเปลือกก็จะทำให้ทุเรียนเหมือนเบาหลวม เบานะน้ำหนักหาย 20% เลยนะครับ ดังนั้นผมไม่แนะนำให้ท่านถอยน้ำโดยรวม ถ้าในกรณีทุเรียนรุ่นธรรมชาติอันนั้นก็ว่ากันไปอีกส่วนหนึ่งแต่นี่เป็นกรณีที่จัดระบบเร่งคุณภาพการเก็บเกี่ยวการสุกแก่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลอย่างเป็นระบบเพราะฉะนั้น เราจะต้องไม่มีการถอยน้ำและก็เร่งการสุกแก่ต่อไป ทีนี้มาดูประเด็นครับว่าการเร่งการสุกแก่ทำไมเราต้องเร่งก็เพราะว่าเราต้องการที่จะให้การเก็บเกี่ยวนั้นสม่ำเสมอ คือเก็บง่ายเก็บเป็นรุ่นเดียว ประการที่สองเราต้องการที่จะพาทุเรียนหรือไม้ผลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือลำไยก็ตามครับเข้าไปสู่การตลาดที่ตรงกับราคา ประการที่สามนะครับเราต้องการให้เกิดการ มีรายได้ที่มั่นคง แต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจนะครับว่าการพัฒนาการเจริญเติบโตของไม้ผลเนี่ยมันจะเป็นไปตามกลไกตามระบบของเขาโดยธรรมชาติ อย่างทุเรียนเขาต้องสร้างแป้งแล้วสร้างแป้งมาเป็นน้ำตาลในระหว่างที่เขาสร้างแป้งเราก็ต้องสร้างสี เราก็จะได้ทุเรียนคุณภาพออกมาเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นการพิสูจน์ได้ก็คือแป้งที่อยู่ในเนื้อซึ่งเราต้องการโพแทสเซียมสูงดังนั้นปุ๋ยจึงเป็น 15 5 25 เราต้องการขนาดต้องใส่ไนโตรเจนให้มากขึ้นเมื่อก่อนเราใช้12ตอนนี้ดินในบ้านเราไม่พอครับต้องเป็น15ส่วนกรณีพ่นเสริมทางใบนั้นเราก็จะต้องมีคุณสมบัติในการไปเร่งคุณภาพ แต่ต้องพิสูจน์จากการสร้างแป้งก่อนแล้วก็สร้างสีนะครับอย่างกรณีของลำไยที่เป็นปัญหาผลแตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยก็คงเป็นมูลเหตุมาจากการบริหารจัดการดูแลที่ไม่ดี ไม่ดีเรื่องอะไรล่ะก็คือเดือนที่1ที่2เราสร้างเปลือกได้ไม่พอ เปลือกก็จะแตกในเดือนที่3เข้าเดือนที่4เพราะอะไรเพราะไนโตรเจนต่ำขาดแคลเซียมดูโอไมโครแคลนะครับจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้าป้องกันร่วงป้องกันแตกเร่งการเจริญเติบโตยูเรียก็ต้องให้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ยูเรียคือ 4600 ร่วมกับตัวดูโอไมโครแคล ส่วนกรณีการฉีดพ่นที่ผลพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าในหลักการหรือในหลักปฏิบัติเนี่ยเราดำเนินการได้ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าการพ่นปัจจัยอะไรก็ตามถ้าไม่มีน้ำหรือน้ำในสภาพต้นยังไม่พร้อม นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราพ่นไปนั้นไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ประโยชน์อยู่ในตำแหน่งที่เราพ่นแต่เขาไม่เคลื่อนย้ายลงมา ผมถึงต้องย้ำข้อแนะนำทางวิชาการของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้ย้ำมาถึงพี่น้องเกษตรกรว่า พลังงานที่ใบผลิตเนี่ยถ้าในต้นไม่มีน้ำมันจะไม่ย้ายจากใบมาที่ผล เพราะฉะนั้นให้น้ำอย่างเพียงพอ ภาษาชาวสวนเราก็เร่งน้ำอัดน้ำส่งน้ำแล้วท่านจะเห็นพัฒนาการ เนื่องจากปีการผลิตนี้ไม้ผลของเราเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยอากาศ มันจึงต้องช้ากว่ากำหนดเล็กน้อยแต่ด้วยฝีมือด้วยคุณภาพและก็ด้วยปัจจัยการผลิตที่มีประสิทธิภาพก็ยังคงนำพาเอาทุเรียนเอาในส่วนของมังคุดลำไยเนี่ยให้โตขึ้นมาได้ มีบทพิสูจน์เลยนะครับว่าปัจจัยการผลิต ที่เราพ่นไปที่ใบที่ผล สามารถที่จะเร่งคุณภาพได้ อย่างกรณีของทุเรียน เราก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าสูตร ของทีมเกษตรหรือสูตรของบริษัทโซตัสหรือของบริษัทต่างๆสามารถที่จะเร่งคุณภาพในระยะเวลาอันสั้น เงาะที่เป็นขนแดงที่ไม่สดใส ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้กล้วยไข่หรือแม้แต่ลำไย เพราะฉะนั้น เราคงต้องให้ท่านเข้าใจว่าปัจจัย ที่เราเอามานำเสนอ ต้องใช้อย่างถูกต้องแล้วก็มีระบบแล้วก็ประหยัด แต่สิ่งหนึ่งคือเรื่องของการที่จะให้ปัจจัยเหล่านี้มีประสิทธิภาพ ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ก็ถือว่าสาระสำหรับทุเรียนน่าจะครบถ้วนนะครับกับในเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโต ยังคงเหลือประเด็นศัตรูที่สำคัญผมย้ำตรงนี้ว่า ถ้ากรณีที่เกิดมีฝนตกเราให้น้ำหนักความสำคัญไปกับหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนแล้วก็ในส่วนของโรคผลเน่า ได้อธิบายมาแล้วนะครับหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเรามีแจ็คสันเป็นคอไพริฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทินของ JAM Tech เรามีไบน็อกเป็นคอไพริฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทินของบริษัทโซตัส ในด้านของการป้องกันโรคเรามีในส่วนของกาแลตเป็นโปรคอราดเรามีตัวอามานี่นะครับเป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมแต่ว่าตัวอามานี่เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะทุเรียนรุ่นเล็กนะครับไม่ควรใช้กับทุเรียนใกล้จะเก็บเกี่ยว ถ้าอากาศท่านพ่นไปแล้วไปเจออากาศร้อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ ผิวเหลืองได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวกาแลตโปรคอราดมาบวกกับเบนตัสยิ่งจะ ถือว่าทำให้ทุเรียนหนามเขียวไปในตัวเดียวกันอีก ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ควรจะเอามาเน้นย้ำในการขยายขนาดที่ผลทุเรียนก็จะเป็นจัมโบ้ จัมโบ้นั้นพ่นไปพร้อมปุ๋ยนะครับปุ๋ยดูโอโกสูตร ต่างๆเช่นสูตร15 15 15 ผมได้เอาตัวอย่างเหล่านี้ไปทำการพ่นนะครับพ่นไปเสร็จพี่น้องเกษตรกรที่ทำการพ่นก็บอกอุ้ยใบทำไมมันเขียวเร็วนักใบมันงามเกินไปเดี๋ยวมันจะแตกใบอ่อน มันก็แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยน้ำนะครับดูโอโกนั้นก็สามารถที่จะให้พืชพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้ให้การสนับสนุนรายการผมเรียนไงว่า ถ้าเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรนั้นจะต้องผ่านการศึกษาตรวจสอบทดสอบแล้วก็หาเทคนิคการใช้แล้วก็นำมาให้กับท่านตลอดมาดูด้านของมังคุดกันต่อเลยนะครับ ประเด็นในส่วนของมังคุดวันนี้ก็คงเป็นประเด็นคล้ายๆกับทุเรียน ถามว่าคล้ายๆอย่างไรมีคำถามถามว่า อาจารย์วันนี้มังคุดออกดอกอีกแล้วผมจดเป็นตัวเลขเลยนะครับผมขออนุญาตตั้งสถิติใหม่คือ วันที่เดิมที่เราออกดอกปีที่ผ่านมาวันที่18มีนา มาถึงปีนี้ครับวันที่23 มีนาคมเรายังพบการออกดอกของมังคุดรุ่นสุดท้าย คำถามถามว่าเอาไว้ไหมคือมังคุดออกแล้วต้องเอาครับยังไงก็ต้องเอา ไม่เอาไม่ได้เพียงแต่ว่าในหลักการตรงนี้ขอให้ท่าน ยึดแนวทางเดียวกับทุเรียนคือ เราต้องให้ความสมบูรณ์อย่างเต็มที่แล้วก็ในระหว่างที่มังคุดติดผล ถึงเวลาเขาจะต้องแตกใบอ่อนก็ต้องดูแลใบอ่อนให้แตกให้มากที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดมันก็สามารถที่จะชดเชยหรือตัดวงจรไปในฤดูกาลปีการผลิตหน้าได้ มังคุดต้องไม่ให้ดก แล้วมังคุดก็จะลูกโต มังคุดใบสมบูรณ์ก็จะเป็นมังคุดหูเขียว แล้วก็ถ้าหากว่าเราได้ใบสองชั้นก็คือหลังจากออกดอกนะครับได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ก่อนเก็บเกี่ยวอีกส่วนหนึ่งเขาจะมีความสมบูรณ์ต่อไปถึงในฤดูการผลิตหน้าดังนั้นคำตอบคือต้องเอาไว้ แต่ก็ต้องเอาไว้อย่างมี เทคนิคในการบริหารจัดการ มาดูด้านของคำว่าคุณภาพของมังคุดจริงๆแล้วนะครับ มาจาก ขนาด ขนาดก็คือความโตของผล ความโตของผลมาจากไหนมาจากใบเป็นหลักครับ ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาใบหลังจากออกดอกได้ให้เป็นใบใหญ่ใบโตผลเขาก็จะโต ทีนี้พอผลโตเนี่ยมันจะต้องมาจากไหนอีกมาจากดอก ดอกที่เป็นดอกใหญ่ดอกที่สมบูรณ์ เพราะดอกที่ใหญ่ ดอกที่สมบูรณ์ก็จะต้องมาจาก ยอดที่เป็นใบที่แก่แล้วก็เป็นใบที่สมบูรณ์ แล้วก็ได้อาหารอย่างดี มันเป็นลูกโซ่เชื่อมโยงกันทั้งสิ้นครับใบใหญ่ใบแก่ออกดอกหรือใบเพสลาดออกดอกดอกก็จะเป็นดอกเดียวดอกเดียวก็จะเป็นก้านดอกใหญ่ดอกโตพอดอกบานเสร็จก็จะเป็นผลโตผลโตนั้นก็จะต้องมาได้อาหารหลังจากที่ออกดอกดอกบานแล้วก็จะต้องแตกใบอ่อนพลังงานทั้งหมดก็จะส่งมาจากใบใหม่แล้วก็มาเลี้ยงผล หลักการอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง ส่วนการเพิ่มความสมบูรณ์นั้นเพิ่มไปที่ไหนก็เพิ่มไปทางดินแล้วก็เพิ่มไปทางใบ เพื่อให้ใบได้รับ แล้วการเพิ่มทางใบก็คือเพิ่มเมื่อแตกใบอ่อน ถ้าใบแก่เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มทางใบครับไม่มีประโยชน์ยกเว้นเราต้องการเร่งอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง การเร่งบางอย่างหมายถึงอะไรเร่งคุณภาพเร่งการเจริญเติบโตเร่งการสุกแก่อย่างเช่น มังคุดแตกใบอ่อนแล้วสายเลือดมันไม่เข้าหรือว่ามันอยู่ในระยะที่เป็นใบเพสลาดแล้วลูกก็ยังไม่โตเต็มที่ต้องการให้ผลโตเราก็จะไปเร่งทางใบ มีนูเทคบาลานซ์นะครับมีปุ๋ยดูโอโกสูตร 15 15 15 มีสาหร่ายเกอร์มา XL สาหร่าย TK Booster สูตรสำเร็จสูตรคู่2พลัง Activo Bioflow ส่วนกรณีถ้าเราไปพบในกลุ่มของศัตรูเราก็จะดูแลตามภาวะ ก็มีประเด็นคำถามน่าสนใจนะครับสำหรับมังคุดเช่นเดียวกันว่าอาจารย์และถ้าฉันจะพ่นให้มังคุดผลโตเนี่ยมันจะใช้สูตรอะไรดี มังคุดเนี่ยสูตรเดียวเลยครับ Nutec Balance Nutec Balance ก็คือสูตรเสมอ หรือท่านจะใช้ในกรณีของ Duo Go สูตร 15 15 15 อันนี้คือจะทำให้ปุ๋ยทั้งใบส่วนต้องการให้หูเขียวก็ต้องเป็นอาหารเสริมครบสูตรนะครับยูทิไลท์ไมโครมิก F นั่นเป็นอาหารเสริม8ชนิดครบถ้วนแต่ว่าในคำถามนั้นมีอีกเติมว่าแล้วเวลานี้มันก็มีรุ่นพี่กำลังจะสุกนะครับกำลังจะสุกมีรุ่นน้องลองลงมาแล้วถ้าเราจะพ่นสูตรปุ๋ยเราควรจะใช้สูตรไหน คำตอบก็คือ Nutec Super K ครับ Nutec Super K ก็คือสูตร6 12 26 บวกนะครับบวกธาตุสังกะสีอีก 12.5% แล้วก็ยังบวกธาตุอาหารอีก 8% เพราะฉะนั้นจึงครบถ้วนไปด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่มีประโยชน์ เราก็ใช้ Nutec Super K ฉีดพ่นบำรุงทั้งเร่งรุ่นพี่สุกแก่แล้วก็มาเสริมความสมบูรณ์ของรุ่นน้อง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นั่นก็คือเรื่องของราดำ ราดำนั้นของมังคุดเนี่ยมันจะมี2จุดนะครับ ถ้าเป็นราดำที่อยู่ใต้หูมังคุดอันนั้นเป็นราดำที่เกิดจากเพี้ยแป้ง เราก็ต้องใช้สารเคมีในการควบคุม แล้วตัวที่จะล้างราดำได้ก็คือตัวกำมะถัน กับน้ำยา LOC หรือเราเรียกว่าน้ำยาล้างชามหรือน้ำยาทำความสะอาดเราก็ใช้ตัวที่ดีสักนิดหนึ่งชื่อว่าทีพูน แต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นราดำที่เกิดขึ้นที่ผลของมังคุด นั่นเป็นราดำที่เกิดจากน้ำหวานที่มังคุดเขาขับออกมา แล้วก็ห่อ เขาเรียกฝ่อแห้งแข็งติดก็กลายเป็นราดำที่กลายเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดผักกาดเพราะฉะนั้นในโอกาสตรงนี้นะครับถ้าท่านมีมังคุดที่อยู่ภายใต้ร่มเงา ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็จะกลายเป็นราดำก็ฉีดน้ำล้างซะบ้างครับ วิธีการง่ายๆคือเวลาที่ท่านพ่นปัจจัยอะไรเนี่ยฉีดเข้าไปที่ผล แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ฉีดอะไรเลยเอาน้ำก็ยังดี เพราะว่ามังคุดที่สมบูรณ์และมังคุดที่อยู่ภายในทรงพุ่มที่มีร่มเงามากๆเนี่ยเขาจะขับน้ำหวานที่เราเรียกว่าน้ำหยันออกมาแล้วน้ำหวานเหล่านั้นก็จะฝ่อแห้งแข็งแกะเกาะติดผลพอเกาะติดผลแล้วมันก็จะกลายเป็นอาหารที่เกิดของเชื้อราซึ่งเชื้อราเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเชื้อราที่ไม่ได้เป็นศัตรูพืชแต่มันเป็นศัตรูทางด้านเศรษฐกิจเวลาที่เราเอามังคุดไปขายแล้วอาจจะโดนคัดหรือโดนตำหนิได้ก็ต้องฝากว่าถ้าไม่ฉีดอะไรเลยนะครับก็ให้ฉีดน้ำแต่ถ้าท่านจะฉีดป้องกันที่สบายใจกำมะถันครับไมโครไทออน ของบริษัทโซตัสแล้วฉีดคู่กับอะไร ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฉีดคู่กับอะไรครับกำมะถันอย่างเดียวก็สามารถที่จะช่วยได้เดี๋ยวเราจะต้องพักฟังสาระข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ4กันสักครู่หนึ่งก่อนครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการว่าเราจะบริหารจัดการน้ำอย่างไรจึงจะทำให้ไม้ผลเรานั้นโตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสักครู่เดียวครับ